ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วินยสังคหะอรรถกถา พระสารีบุตรมหาเถระชาวศรีลังการจนา พระมหาอาคมธัมมาคโมแปล เรื่องที่14ปฐวีขณนะวินิจฉยกถา กถาวินิจฉัยว่าด้วยเรื่อง การขุดดิน ที่ชื่อว่าปฐพีได้แก่ปฐพีสองอย่าง คือปฐพีแท้อย่างหนึ่งปฐพีไม่แท้อย่างหนึ่ง ที่ชื่อว่าปฐพีแท้คือ มีดินร่วนล้วนมีดินเหนียวล้วนมีหินน้อยมีกรวดน้อยมีกระเบื้องน้อยมีแร่น้อยมีทรายน้อยมีดินร่วนมากมีดินเหนียวมากแม้ดินที่ยังไม่ได้เผาไฟก็เรียกว่าปฐพีแท้ กองดินร่วนก็ดีกองดินเหนียวก็ดีที่ฝนตกรดเกิน4 เดือนมาแล้วแม้นี้ก็เรียกว่าปฐพีแท้ ที่ชื่อว่าปฐพีไม่แท้คือเป็นหินล้วนเป็นกรวดล้วนเป็นกระเบื้องล้วนเป็นแร่ล้วนเป็นทรายล้วนมีดินร่วนน้อยมีดินเหนียวน้อยมีหินมากมีกรวดมีกระเบื้องมีแร่มีทรายมากแม้ดินที่เผาไฟแล้วก็เรียกว่าปฐพีไม่แท้ กองดินร่วนก็ดีกองดินเหนียวก็ดีที่ฝนตกรดยังหย่อนกว่า4 เดือนแม้นี้ก็เรียกว่าปฐพีไม่แท้ ในดินแท้และดินไม่แท้นั้นภิกษุขุดเองก็ดีให้คนอื่นขุดก็ดีซึ่งแผ่นดินแท้เป็นอาบัติปาจิตตี ในเรื่องการขุดดินนี้มีวินิจฉัยดังต่อไปนี้ ถ้าภิกษุขุดเองเป็นอาบัติปาจิตตีทุกๆครั้งที่ขุด ถ้าใช้คนอื่นให้ขุดแม้ถ้าสั่งครั้งเดียวขุดตลอดวันเป็นอาบัติปาจิตตีตัวเดียวเท่านั้นแก่ภิกษุผู้สั่ง แต่ถ้าผู้รับสั่งเป็นคนเกียจคร้านภิกษุจึงต้องสั่งบ่อยๆเป็นปาจิตตีแก่ภิกษุผู้สั่งให้ขุดทุกๆคำถ้าภิกษุกล่าวว่าเธอจงขุดสระโบกขรณีดังนี้ควรอยู่อันนี้ก็เป็นการกล่าวกว้างๆไม่ได้เจาะจงอันนี้ก็ไม่มีอาบัติบอกให้ขุดสระโบกขรณี เพราะว่าสระที่ขุดแล้วเท่านั้นจึงชื่อว่าเป็นสระโบกขรณี ฉะนั้นโวหารนี้เป็นกัปปิยะโวหาร แม้ในคำเป็นต้นว่าจงขุดบึงสระหลุมให้ขุดสระก็ตามขุดหลุมก็ตามขุดบึงก็ตามดังนี้ก็มีในอย่างนี้เหมือนกันก็คือสมควรเป็นกัปปิยะโวหาร แต่จะกล่าวว่าจงขุดโอกาสนี้จงขุดสระโบกขรณีในโอกาสนี้ดังนี้ไม่ควรอันนี้เป็นการกล่าวเจาะจง จะกล่าวไม่กำหนดว่าจงขุดเง่าจงขุดรากดังนี้ควรอยู่ จะกล่าวว่าจงขุดเถาวัลย์นี้จงขุดเง่าหรือรากในโอกาสนี้ดังนี้ไม่สมควรเพราะฉะนั้นถ้าไปกล่าวเจาะจงบอกให้ขุดตรงนั้นตรงนี้อันนี้ไม่เหมาะแต่ถ้ากล่าวลอยๆไม่เจาะจงอันนี้ได้ เมื่อชำระสาโบกขรณีอาจจะเอาหม้อวิทเปลือกตมเหลวๆใดออกได้ จะนำเปลือกตมนั้นออกควรอยู่ถ้าเป็นเปลือกตมเป็นเลนเหลวๆสามารถที่จะเอาออกได้ จะนำเปลือกตมที่แข็งออกไม่ควรถ้าเป็นเปลือกตมที่แข็งอันนี้ไม่ควรจะไปเอาออก เปลือกตมแห้งเพราะแสงแดดแตกระแหงในเปลือกตมแห้งนั้นส่วนใดไม่เนื่องกับแผ่นดินในเบื้องล่างจะนำเปลือกตมนั้นแลออกควรอยู่ ถ้าเอาเลนขึ้นมาไว้ข้างบนแห้งแล้ว มันไม่ติดกับแผ่นดินก็สามารถเอาออกได้ ชื่อว่าระแหงก็คือแผ่นคราบน้ำหรือว่าดินร่วน เพราะน้ำแห้ง มีอยู่ในที่น้ำไหลไป ย่อมไหวเพราะถูกลมพัด จะนำเอาระแหงนั้นออกควรอยู่ ฝั่งคือตลิ่งแห่งสระโบกขรณีเป็นต้นพังตกลงไปริมน้ำถ้าถูกฝนตกรดต่ำกว่า4 เดือนจะฟันออกหรือว่าทุบออกก็ควรเพราะว่ายังไม่เป็นดินแท้ ถ้าเกิน4 เดือนคือฝนตกรดเกิน4 เดือนแล้วก็กลายเป็นดินแท้ไปแล้วก็ไม่ควรจะไปเอาออก แต่ถ้าตกลงในน้ำเลยแม้เมื่อฝนตกรดเกิน4 เดือนแล้วก็ควรเอาออกได้ถ้าตกลงในน้ำนะก็จัดว่าเป็นเลนไป เพราะน้ำฝนตกลงไปในน้ำเท่านั้น ภิกษุทั้งหลายขุดเจาะสะพังน้ำคือตระพังหินบนหินดาบ ถ้าแม้ว่าผงละเอียดตกลงไปในตระพังหินนั้นตั้งแต่แรกทีเดียว ผงละเอียดนั้นถูกฝนตกรดต่อล่วงไปได้4 เดือนจึงถึงอันนับว่าเป็นอากัปปิยะปฐพีก็กลายเป็นปฐพีแท้ไปถ้าปฐพีแท้นี่เรียกว่าอากัปปิยะปฐพีขุดไม่ได้ ถ้าเป็นดินไม่แท้เรียกว่ากัปปิยะปฐพีขุดได้ เมื่อน้ำงวดแล้วแห้งแล้วพวกภิกษุผู้ชำระตระพังหินจะแยกผงละเอียดนั้นออกไม่ควรเพราะว่ากลายเป็นดินแท้ไปแล้ว ถ้าเต็มด้วยน้ำอยู่ก่อนผงละอองตกลงไปภายหลังจะแยกผงละอองนั้นออกควรอยู่ แท้จริงแม้เมื่อฝนตกในตระพังหินนั้นน้ำย่อมตกลงในน้ำเท่านั้น ผงละเอียดมีอยู่บนพวกหินดาดผงละเอียดนั้นเมื่อถูกฝนตกชะอยู่ก็ติดกันเข้าอีกจะแยกผงละอองแม้นั้นออกโดยล่วง4 เดือนไปไม่ควร ที่ฝนตกลด4 เดือนแล้วก็กลายเป็นดินแท้ไปแล้ว จอมปลวกเกิดขึ้นที่เงื้อมเป็นเองไม่มีคนสร้าง จะแยกออกตามสะดวกควรอยู่ถ้าจอมปลวกเกิดขึ้นในที่แจ้ง ถูกฝนตกรดต่ำกว่า4 เดือนเท่านั้นจึงควรเอาออกได้นะจอมปลวกแต่มันเป็นดินเพราะฉะนั้นถ้าเกิดในเงื้อมหรือว่ามีกำบังอยู่ฝนไม่ได้ตกรด4 เดือนเอาออกได้แต่ถ้าเกิดอยู่ในที่แจ้งฝนตกรดเกิน4 เดือนแล้วอันนี้ไม่ควรจะเอาออกไม่ควรจะไปขุด แม้ในดินเหนียวของตัวปลวกที่ขึ้นไปบนต้นไม้เป็นต้นก็มีในอย่างนี้เหมือนกันแม้ในขุยไส้เดือนขุยหนูและระแหงกีบโคเป็นต้นก็มีในอย่างนี้เหมือนกันก็คือถ้าฝนตกรดเกิน4 เดือนเมื่อไหร่ก็กลายเป็นดินแท้ไม่ควรจะไปขุด เปลือกตมที่ถูกตัดด้วยกีบฝูงโค ก็คือโคลนรอยกีบฝูงโคเรียกว่าระแหงกีบโค ก็ทว่าระแหงกีบโคนั้นติดกับแผ่นดินทางพื้นล่าง แม้ในวันเดียวจะแยกออกก็ไม่ควร คือถ้ามันติดกันกับพื้นเบื้องล่างแล้วจะไปแยกออกไม่ควรแล้วเพราะว่ากลายเป็นคติเหมือนกับดินแท้ไปแล้ว เมื่อภิกษุถือเอาก้อนดินเหนียวที่ถูกไถตัดแม้ในที่ที่ชาวนาไถไว้ก็มีในอย่างนี้เหมือนกัน ก็คือถ้าไถตัดแล้วมันไม่ติดกับพื้นเบื้องล่างก็สามารถได้หยิบออกมาได้แต่ถ้ามันติดกับพื้นเบื้องล่างนี้ก็ไม่ควรจะไปขุดไม่ควรจะไปนำเอาออก เสนาสนะเก่าไม่มีหลังคาหรือมีหลังคาพังก็ตามถูกฝนตกรดเกิน4 เดือนย่อมนับว่าเป็นปฐพีแท้เหมือนกันอันนี้หมายถึงดินเหนียวที่อยู่บนหลังคาถ้าถูกฝนตกรด4 เดือนก็กลายเป็นดินแท้ ภิกษุจะถือเอากระเบื้องมุงหลังคาหรือเครื่องอุปกรณ์มีกรอนเป็นต้นที่เหลือจากเสนาสนะเก่านั้นด้วยสำคัญว่าเราจะเอาอิฐเราจะเอากลอนเราจะเอาเชิงฝาจะเอากระดานปูพื้นจะเอาเสาปราสาทดังนี้ควรอยู่ ดินเหนียวตกลงติดกับกระเบื้องหลังคาเป็นต้นนั้นไม่เป็นอาบัติ แต่เป็นอาบัติแก่ภิกษุผู้เอาดินเหนียวที่ฉาบทาฝา ถ้าดินก้อนใดไม่เปียกชุ่ม ภิกษุถือเอาดินก้อนนั้นๆไม่เป็นอาบัติ ภายในเรือนมีกองดินเมื่อก้อนดินนั้นถูกฝนตกรดเสียวันหนึ่งชนทั้งหลายพึงมุงเรือน ถ้ากองดินเปียกทั้งหมดต่อล่วงไปได้4 เดือนกลายเป็นปฐพีแท้เหมือนกันแม้ว่าอยู่ในเรือน ถ้าส่วนเบื้องบนแห่งกองดินเท่านั้นเปียกภายในไม่เปียกจะใช้ให้พวกกัปปิยะการกคุ้ยเอาดินเท่าจำนวนที่เปียกออกเสียด้วยกัปปิยะโวหารแล้วใช้สอยดินส่วนที่เหลือตามสะดวกก็ควร ก็คือสามารถจะขุดเอาไปทำอะไรก็ได้ แต่ว่าไอ้ที่เปียกนั้นก็ใช้กัปปิยะโวหารให้กัปปิยะการกเอาออกเสีย จริงอยู่ดินที่จับติดเนื่องเป็นอันเดียวเพราะเปียกชุ่มด้วยน้ำจัดเป็นปฐพีแท้ นอกนี้ไม่ใช่แลก็คือไม่ใช่ปฐพีแท้ กำแพงดินเหนียวอยู่ในที่แจ้งถูกฝนตกรดเกิน4 เดือนย่อมถึงอันนับว่าปฐพีแท้ ถ้าเอาดินมาทำเป็นกำแพงถ้าฝนตกรด4 เดือนก็กลายเป็นปฐพีแท้ไปเหมือนกัน แต่ภิกษุจะเอามือเปียกจับต้องดินร่วนอันติดอยู่ที่ปฐพีแท้นั้นควรอยู่ ถ้าหากว่าเป็นกำแพงอิฐตั้งอยู่ในฐานเป็นเศษกระเบื้องอิฐเสียโดยมากจะคุ้ยเขี่ยออกตามสบายก็ได้ ภิกษุจะโยกเอาเสามณฑปที่ตั้งอยู่ในที่แจ้งไปทางโน้นทางนี้ทำให้ดินแยกออกแล้วถือเอาไม่ควร ยกขึ้นตรงๆเท่านั้นจึงควร สำหรับภิกษุผู้จะถือเอาต้นไม้แห้งหรือว่าตอไม้แห้งแม้อย่างอื่นก็ในนี้เหมือนกัน ก็คือถ้าจะยกเสาหรือว่าต้นไม้แห้งจะยกขึ้นตรงๆนี่ไม่ให้ดินมันแยกออกไปนี่ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดต้องโยกไปข้างนู้นข้างนี้ทำให้ดินมันแตกอันนี้ก็เป็นอาบัติ ภิกษุทั้งหลายเอาพวกไม้ท่อนงัดเสาหินหรือต้นไม้กลิ้งไปเพื่อการก่อสร้างแผ่นดินในที่กลิ้งไปนั้นแตกเป็นรอยถ้าภิกษุทั้งหลายมีจิตบริสุทธิ์กลิ้งไปไม่เป็นอาบัติแต่ทว่าภิกษุทั้งหลายเป็นผู้ใคร่จะทำลายแผ่นดินด้วยเลสนั้นนั่นเองเป็นอาบัติ พวกภิกษุผู้ลากกิ่งไม้เป็นต้นไปก็ดีพาฟืนบนแผ่นดินก็ดีก็มีในอย่างนี้เหมือนกัน จะตอกหรือว่าจะเสียบแม้วัตถุอย่างใดอย่างหนึ่งมีกระดูกเข็มและหนามเป็นต้นลงไปในแผ่นดินก็ไม่ควร ถือว่าเป็นการทำลายดินทั้งนั้น แม้จะถ่ายปัสสาวะด้วยคิดอย่างนี้ว่าเราจะพังแผ่นดินด้วยกำลังแห่งสายน้ำปัสสาวะก็ไม่ควรอันนี้ก็จะเล่นก็เป็นการทำลายดินเหมือนกันแต่ปัสสาวะแผ่นดินให้มันพังให้มันทลายอันนี้ก็เป็นอาบัติ เมื่อภิกษุถ่ายโดยคิดอย่างนั้นดินพังเป็นอาบัติ ก็คือเป็นอาบัติปาจิตตีย์ แม้จะเอาไม้กวาดคลูดถูด้วยคิดว่าเราจะทำพื้นดินที่ไม่เสมอให้เสมอดังนี้ก็ไม่ควร ความจริงควรจะกวาดด้วยมุ่งวัดเท่านั้น ภิกษุบางพวกกระทุ้งแผ่นดินด้วยปลายไม้เท้าเอาปลายนิ้วหัวแม่เท้าขีดเขียนแผ่นดินเดินจงกรมทำลายแผ่นดินครั้งแล้วครั้งเล่าด้วยคิดว่าเราจะแสดงสถานที่ที่เราจงกรมดังนี้กรรมเช่นนั้นไม่ควรทุกอย่างก็คือเป็นอาบัติ แต่ภิกษุผู้กระทำสมณธรรมเพื่อยกย่องความเพียรมีจิตบริสุทธิ์จงกรมสมควรอยู่ ภิกษุทั้งหลายครูดสีที่แผ่นดินด้วยคิดว่าจักล้างมือไม่ควรก็คือมือ เปียกเลอะเทอะอะไรมาก็ไปคลูดที่พื้นดินอันนี้ไม่ควร ส่วนภิกษุผู้ไม่คลูดสีแต่วางมือเปียกลงบนแผ่นดินแล้วแตะเอาละอองไปอันนี้สมควรก็ไม่ได้คลูดไม่ได้สีเพียงแต่แตะที่พื้นให้มือแห้ง ภิกษุบางพวกอาพาธด้วยโรคคันและหิดเป็นต้นจึงครูดสีอวัยวะน้อยใหญ่ลงบนที่มีตลิ่งชันเป็นต้นการทำนั้นก็ไม่สมควร ภิกษุเผาเองก็ดีใช้ให้คนเผาก็ดีซึ่งแผ่นดินแท้คือแผ่นดินแท้เนี่ยเป็นอาบัติปาจิตตี ชั้นที่สุดเพื่อระบมบาตรไประบมบาตรบนแผ่นดินที่ยังไม่ได้เผานี่ก็ทำให้ดินนั้นถูกไฟเผาก็เป็นอาบัติ ภิกษุจุดไฟเองหรือใช้ให้ผู้อื่นจุดในที่มีประมาณเท่าใดเป็นปาจิตตีมีประมาณเท่านั้นตัวก็คือไปจุดไฟบนพื้นดินเนี่ยนะเป็นอาบัติปาจิตตี เพราะฉะนั้นภิกษุแม้เมื่อจะระบมบาตรพึงระบมในที่เคยระบมแล้วนั่นแหละถ้าเขาระบมเอาไว้ก่อนนู้นแผ่นดินนั้นถูกไฟไหม้แล้วก็ไประบมตรงนั้นก็ได้หรือว่าขุดที่ตรงนั้นก็ได้ที่ไฟไหม้ไปที่ทำให้ร้อน ทำให้แผ่นดินนั้นร้อนไปถึงลึกขนาดไหนก็ขุดขึ้นมาได้เท่านั้นเหมือนกัน จะวางไฟลงบนแผ่นดินที่ไฟยังไม่ไหม้ไม่ควร แต่จะวางไฟลงบนกระเบื้องสำหรับระบมบาตรควรอยู่ วางไฟลงบนกองฟืนไฟนั้นไหม้ฟืนเหล่านั้นแล้วจะลุกลามเลยไปไหม้ดินไม่ควร แม้ในที่มีอิฐและหินเป็นต้นก็มีในอย่างนี้เหมือนกัน จริงอยู่ในที่แม้นั้นจะวางไฟลงบนกองอิฐเป็นต้นนั่นแลควรอยู่ เพราะเหตุไรเพราะว่าอิฐเป็นต้นนั้นมิใช่เชื้อไฟ จริงอยู่อิฐเป็นต้นนั้นไม่นับว่าเป็นเชื้อแห่งไฟจะติดไฟแม้ที่ตอไม้และต้นไม้แห้งเป็นต้นไม่ควร ถ้าตอไม้จะเผาตอไม้ให้มันไหม้ไปไปจุดก็ไม่ได้ แต่ถ้าว่าภิกษุจะติดไฟด้วยคิดว่าเราจักดับไฟที่ยังไม่ทันถึงแผ่นดินเสียก่อนแล้วจึงจักไปดังนี้ควรอยู่ ถ้าเกิดตอไม้แห้งไปจุดแล้วเนี่ยต้องตั้งใจว่าเดี๋ยวจะดับก่อนที่จะถึงแผ่นดินอันนี้ก็ไม่เป็นไร แต่ภายหลังไม่อาจเพื่อจะดับได้ไม่เป็นอาบัติเพราะว่าไม่ใช่วิสัย ภิกษุถือคบเพลิงเดินไปเมื่อมือถูกไฟไหม้จึงทิ้งลงที่พื้นไม่เป็นอาบัติ จะเติมเชื้อก่อไฟในที่คบเพลิงตกนั่นแหละควรอยู่ ก็ที่มีประมาณเท่าใดในแผ่นดินที่ถูกไฟไหม้ไอร้อนระอุไปถึงจะโกยที่ทั้งหมดนั้นออกควรอยู่ ก็ภิกษุใดยังไม่รู้วิธีสีให้ไฟติดใช้ไม้สีไฟก่อไฟให้ติดแล้วเอามือหยิบขึ้นแล้วกล่าวว่าผมจะทำอย่างไร ภิกษุอื่นบอกว่าจงทำให้ลุกโพลงขึ้นเธอกล่าวว่ามันจะไหม้มือผมจึงบอกว่าจงทำอย่างที่มันจะไม่ไหม้ แต่ไม่พึงบอกว่าจงทิ้งลงที่พื้น ถ้าว่าเมื่อไฟไหม้มือเธอทิ้งลงไม่เป็นอาบัติ เพราะเธอไม่ได้ทิ้งลงด้วยตั้งใจว่าเราจะเผาแผ่นดิน แต่จะก่อไฟในที่ตกลงก็ควร ภิกษุจะใช้ให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งด้วยกัปปิยะโวหารอย่างนี้ว่าเธอจงรู้หลุมสำหรับเสานี้จงรู้ดินเหนียวก้อนใหญ่จงรู้ดินปนแกลบจงให้ดินเหนียวก้อนใหญ่จงให้ดินปนแกลบจงนำดินเหนียวมาจงนำดินร่วนมาอาตมาต้องการดินเหนียวต้องการดินร่วนจงทำหลุมให้เป็นกัปปิยะสำหรับเสานี้จงทำดินเหนียวนี้ให้เป็นกัปปิยะจงทำดินร่วนนี้ให้เป็นกัปปิยะดังนี้สมควร ภิกษุส่งใจไปในที่อื่นยืนพูดอะไรกับบางคนเอาหัวแม่เท้าหรือว่าไม้เท้าขีดเขียนแผ่นดินไปพลางไม่เป็นอาบัติแก่ภิกษุผู้ขีดเขียนหรือว่าทำลายดินด้วยไม่มีสติอย่างนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องการขุดดินซึ่งถ้าเป็นดินแท้พระภิกษุก็ไม่มีสิทธิ์หรือว่าไม่สมควรที่จะไปขุดแต่ว่าใช้กัปปิยะโวหารได้ให้กัปปิยกรกเวยาวัจกรไปช่วยจัดการทำให้ด้วยกัปปิยะโวหารอันนี้ก็ไม่อาบัติ แต่ถ้าเป็นแผ่นดินไม่แท้ก็คือมีกรวดมีทรายเยอะพวกนี้ก็สามารถที่จะขุดเองก็ได้ ถ้าเป็นดินแท้ก็ห้ามขุด คาถาวินิจฉัยเรื่องการขุดดินในบาลีมุตตกะวินยะวินิจฉัยสังคหะก็จบแล้ว ขอให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้ที่รักษาพระวินัยเพื่อสืบทอดพระศาสนาบำเพ็ญตนให้พ้นจากทุกข์โดยทั่วกัน สาธุสาธุสาธุ